โรคมะเร็งคือ กลุ่มโรคที่เกิดจากเซลล์ของร่างกายมีความผิดปกติที่ DNA หรือสารพันธุกรรม ส่งผลให้เซลล์มีการเจริญเติบโตและแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วและมากกว่าปกติ ทำให้เกิดก้อนเนื้อผิดปกติและเกิดการตายของเซลล์ในก้อนเนื้อนั้น หากเซลล์พวกนี้เกิดอยู่ในอวัยวะใดก็จะเรียกชื่อมะเร็งตามอวัยวะนั้น เช่น มะเร็งปอด มะเร็งสมอง มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก เป็นต้น ถึงแม้โรคมะเร็งส่วนใหญ่จะไม่มีอาการหรือสัญญาณเตือนในระยะเริ่มแรก แต่โรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ สามารถตรวจค้นหาในระยะเริ่มแรก หากรู้ทัน รู้เร็ว ก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ สัญญาณอันตราย 7 ประการของโรคมะเร็งได้แก่ 1. มีการเปลี่ยนแปลงของระบบขับถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เช่น ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำหรือปัสสาวะเป็นเลือด 2. กลืนอาหารลำบากหรือมีอาการเสียดแน่นท้องเป็นเวลานาน 3. มีอาการเสียงแหบและไอเรื้อรัง 4. มีเลือดออกผิดปกติจากทวารต่างๆ 5. แผลซึ่งรักษาแล้วไม่ยอมหาย 6. มีการเปลี่ยนแปลงของหูดหรือไฝตามร่างกาย 7. มีก้อนตุ่มที่ส่วนต่างๆของร่างกาย สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง ปัจจัยภายใน เช่น ความผิดปกติทางพันธุกรรม ความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกัน และภาวะทุพโภชนาการ ปัจจัยภายนอก เช่น สารก่อมะเร็งที่ปนเปื้อนในอาหาร อากาศ เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เป็นต้น รวมทั้งการได้รับรังสี เชื้อไวรัส แบคทีเรีย และพยาธิบางชนิด อย่างไรก็ตาม มะเร็งสามารถป้องกันได้ โดยหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง และปฏิบัติตามหลัก 5 ทำ 5 ไม่ ห่างไกลมะเร็ง ดังนี้ 1. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 2. ทำจิตใจแจ่มใส 3. ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 4. กินผักผลไม้ 5. ตรวจร่างกายเป็นประจำ ไม่สูบบุหรี่ ไม่มีเซ็กส์มั่ว ไม่มัวเมาสุรา ไม่ตากแดดจ้า ไม่กินปลาน้ำจืดดิบ หากพบความผิดปกติหรือสัญญาณอันตราย สามารถมาปรึกษาแพทย์ได้ที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรีค่ะ ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่หรือติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งกิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลได้ที่ เว็บไซต์โรงพยาบาล Facebook และ YouTube และเรายังมีแอปพลิเคชันดังนี้ แอปพลิเคชัน MTH Easy สำหรับผู้มารับบริการที่โรงพยาบาล เพื่อเรียกดูข้อมูลการรับบริการของท่าน แอปพลิเคชัน DMS Telemedicine ระบบให้คำปรึกษาทางการแพทย์ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ยินดีให้บริการค่ะ